ฝีมือนี่ไม่เป็นรองใคร ชอบกินตัวไก่ๆแบบนี้นะครับ ว่าไงเทพทู สวัสดี เอาเจ้าบ่เจ้าบ่นี่ เออ ทำไมเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเลย
แล้วบอกแล้ว
วอร์มหน่อย
เฮียตก
จ๊ะเอ๋
ใจเอ๋
ได้เบา ได้เบา
เขาอยู่กันเป็นแก๊งเลย
เสียง
ทำไมโดดเดี่ยว
วอร์มหน่อย
ถามตัวเองดิ
ขึ้นมาทีนิสกอเน่า
ระวังโดนแก้แค้น
อ่ะเอ้ยเกือบร่วง
เอาบนี่ เฮ้ย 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 นี่มิไมค์ครับไม่ตำ ผมมีสตัน ใจเย็น ใจเย็น อย่าพึ่ง ข้าจะไปกู้กรุงศรี ข้าจะไปกู้กรุงศรี ได้แทงละ ข้าจะไปกู้กรุงศรี เฮ้ย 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 เชียเชียเฮ้ย
ยังไงเกือบ
อย่าพึ่งนะ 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 วิ่ง วิ่งบน วิ่งบน สวัสดีครับ
ขอโชคดี
สวัสดีครับ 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 เฮ้ย เอ้ย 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 สวัสดีครับ เอ้ย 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 สวัสดีครับ เออ เจ๊สวัสดีครับ
แล้ว
ใจเย็นเราจะถอย
เออ
ถ้าไม่ตายก่อน
ขอแทงหน่อย <laughs> ตายไปคนละข้าง ขอแทงหน่อย <laughs>
เอ้าสีหัวบินไปต่อหน้า
ขอแทงหน่อย
เฮ้ย
<laughs> ขอแทงหน่อย โอ้โห นั่ง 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 ใครวิ่งเร็วอย่าตาม <laughs> เมื่อกี้ใครนะ เอา เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห โดนมาเงี้ยเหรอ เฮ้ย อย่ามา โอ้โห มาทีละทางดิ อ่ะ <laughs>
เออมาจำได้นายฆ่าเราตาหนึ่งนายฆ่าเอ้ยสองตา
ขอแทงหน่อย อ่าอ่า <laughs> เฮ้ย อยา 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 ขอไปอย่างสงบศึก ตัวเองหวัดดี ไม่มีใครหวัดดีกับกูเลย
วัยรุ่น
เอานั่ง นั่ง นั่งเหรอ นั่งเหรอ
สองรอบแล้วไม่ได้แล้วเนี่ย
สองรอบแล้ว ขึ้นมานี่ดิ ขึ้นมานี่ดิ มานี่ดิ
ไม่ไปเว้ย
ทำไมอ่ะ มานี่ มานี่ มานี่ดิ บอกให้มานี่ก็ไม่มา นี่ มานี่ดิ เออ มานี่ขึ้นมานี่ดิ ซิกแซก ซิกแซกซิกแซก
วิ่งทันเปล่าวิ่งทันเปล่าทันเปล่า
เอ้ย เอ้ย <laughs> ให้แทงแล้วไงทีหนึ่งเมื่อกี้ โอ้โห โดน โดนรังแกอีกแล้ว
เหวอเหวอไอสัตว์เหวอแดกเลยสัตว์
เจ๊เอ๋
เฮ้ยยา
เฮ้ยโอ้โหใช้ขันเลยเหรอจะเล่นสงกรานต์เหรอ
เขาเรียกว่ากระบวย
เอาเหรอ เรียกขันได้ไหมล่ะ
<laughs>
เอ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมไม่ตายวะ
ไอไม่ตายเว้ย
ทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยเดี๋ยวนั่งดีโถ จะเรียกจะเรียกว่าอะไรดีวะเดินตามหมาเหรอ
เดี๋ยวขอดวลกระบวยก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง <laughs> สกอร์เสียหมดแล้วสกอร์
เอาเอาอีกแล้วอ่ะดวลไป ตาได้ท่าสวยมากครับไม่เอาครับ เล่นกากครับ
ไปแก้ติดลบ นี่ได้แล้วเว้ย
ดีใจไหมเนะดีใจไหม เอาอย่าฟันดิโหจะตาย
ดีใจมาก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าวิ่งอย่าถอยหลังมาดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหเกือบโดนหน้า งอ
หัวร้อนหัวร้อนลิเจ็ดหัวร้อน <laughs> หัวร้อนแล้ว
ไม่เอาไม่เอาแล้วเหรอ
แล้วหาคนดวลไม่ได้อ่ะคนดวลกระบวยหายอ่ะ
อ๋อจะดวลมีดไหมครับปะล่ะ ตอนนี้
โอ๊ย
เฮ้ยมันวุ่นวายเฮ้ย
ตายรัวๆเลย
เอาเอาเอา เอา เอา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 
หัวร้อน
เอา
ใครนะเทพทูบนสะพานใครนะ ขอแทงทีนึง โอ้อ้าวห้องนี้ช่างวุ่นวายเหลือเกินนะครับแล้วก็มาดูนะครับที่คือชมรมสาวๆนะครับข้างหลังเนี่ย เป็นอะไรที่อึคึมากนะฮะ เหมือนจะมีความสุขนะแต่ก็ก็ดูเขาเล่นแหละอย่างนี้แหละนะฮะ ก็มาพบปะประชาชนนะครับในเวลากี่นาทีวะเนี่ย น่าจะนานพอสมควร เอานี่ก็อยู่กลางมีดขนาดเฮ้ยเฮ้ยเอาถอยเลยบอกให้ถอยเรา
ถอย อะไรอะไรอะไร หัวร้อน
แทงได้เปล่าฮะ
ใบแดกแล้วมึงอะฮะ
ได้
ขอแทงได้เปล่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่กลางห้องนะครับก็มาเล่นเอาฮาครับไม่ซีเรียสครับมาพบปะผู้คนครับ รบมีดนี่เป็นโหมดที่สังสรรค์กันนะ
ขึ้นล้างแค้นด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ได้ได้
ไหนใครจะล้างแค้นไหนไหนไหนจะล้างแค้นไหน จูฮู อาชูฮู โอ้โหเต้นเป็นบอยแบนด์เลย นี่วงนี่วงอะไรครับเอาเล่นหมัดแล้วเหรอ
เล่นมาแล้วหัวร้อน
โอ้โหปิว ว่าไงว่าไงว่าไง
ไอ้หยอไอ้หยอโอ๊ย
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เหวอแดกเลยสัตว์
เอ้ยเฮ้ยมาตอนไหนเนี่ยฮะ
เหวอเหวอไอสัตว์เหวอแดกเลยสัตว์
หัวร้อนเหรอหัวร้อนเหรอ
หัวร้อน
โอ้อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ไอสัตว์เหวอแดกเลยสัตว์
โอ้เทพทูวิ่งไปจุง
สกอร์เสียหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เสียแล้วนี่เสียแล้วที่หนึ่งเนี่ยเสียแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมัดว่าไงหมัดว่าไงอะหมัดโอ้โหโอ้โห
จะช่วยนะเมื่อกี้เนี้ย
ช่วยเหรอ เฮ้ยตัวเอง ตัวเอง
บินไปดีโอ้โห
ไหนนะไหนนะ
ใครจะหล่อยวะ เห็นแล้วแวบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลือดเยอะอ่ะ
ไอสัตว์เหวอแดกเลยสัตว์
ยังไม่ได้ถามเลยอ่ะ ยังไม่ได้ถามเลยอ่ะ
เออถาม
ว่าเออ
ใบแดกแล้วมึงอะฮะ
เอาเจ้าเหรอยังไม่ได้ถามเลยว่าชื่อเออ
เอา เอ้ย
เฮ้ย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 
เหวอไอสัตว์เหวอแดกเลยสัตว์
ตามมาตามมาตัวเอง
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่
ไม่เคลียร์คนนี้ก่อนใครตายก็
เอาเอาเฮ้ยเอาสักตัวเถอะ ทำไมแทงไม่ตายอ่ะ
เลือดเยอะ
ทำไมแทง
อมตะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง บอกว่าอย่าพึ่ง พึ่ง บอกมานี่ก่อนมานี่หันมานี่คุยกันก่อน
ว่าว่าว่า
ชื่ออะไร ถามก่อนชื่ออะไร
ชื่อเขียวชื่อเขียว
ฮะ
แถวบ้านไม่เขียว
อะไรนะไม่ได้ยิน
แถว แถวบ้านเรียกว่าเขียว
ฮะ
แถวบ้านเรียกว่าเขียว
อะไรพูดอะไร
บอกว่าชื่อเขียวไง
ชื่ออะไรนะ
บอกว่าชื่อเขียว
เหรอคนอะไรวะชื่อเขียว
แม่ไม่รัก
คนอะไรชื่อเขียว
แม่ไม่รักแม่ตั้งชื่อว่าเขียวแม่ไม่รัก
อ๋อต้องชื่อว่าเขียว
เออแม่ไม่รัก
มันเกี่ยวอะไรกับเขียววะ
ชอบกินถั่วเขียวไง
เกี่ยวอะไรกับเขียว ฮะมันเกี่ยวอะไรกับเขียว
ชอบกินถั่วเขียว
มันเกี่ยวอะไรกับเขียว
ไปวิ่งตามหลังมา
เอ้ยโอ้โหกำลังจะตามไปแทง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แดกแล้วมึงอะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยที่นี่บราซิลเหรอเนี่ย ไหนตรงไหนนะบราซิล เฮ้ยอย่าอย่านั่งดีอย่านั่งดีโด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 
เอ้ยไม่ตายอ่ะ
โอ้โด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ตายทำฟรีแน่ๆเลย
หมัดมันเล่นไงวะ
โอ้ยโคตรไม่เอาอ่ะ เล่นเป็นเหรอหมัดอ่ะ
โอ้โหเล่นหมัดไม่เป็นวะ
โอ้
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ผ่านละผ่านละเฮ้ยไหนใครหมัดไหนใครหมัดฮะ
ลองว่าล่ะลองว่าล่ะโอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ลองไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายว่ะเออ ไหนอะไรใครเขียวเขียวอะไรใครเขียวเขียวเนี่ย
ใบแดกแล้วมึงอะฮะ
<laughs> หน้าบินหน้าบินหน้าบินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยาชิชาเฮ้ย เอาไม่เล่นหมัดแล้วเหรอพอดีตัวเอง
เหวอเหวอไอสัตว์เหวอแดกเลยสัตว์
อะไรใครคงคงเขียวเขียวเมื่อกี้มองก่อนมีใครบ้างวะ เอาเฮ้ย ต่อให้ก่อน รู้สึกหัวร้อนแล้วตอนนี้ จดแจ๊ะจดแจ๊ะ โอ้ใส่ชุดมาเป็นบอยแบนด์เลยไหนใครเขียวเขียวไหนใครเขียวเขียวเขียว
แดกแล้วมึงอะฮะ
โอ้โห ที่นี่หัวร้อนครับ
แตก อะไร ชอบชื่อเราเหรอ ชอบชื่อเราเหรอ
ที่นี่หัวร้อน
ไอ้สัตว์ มึงลุมกูทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยไหนใครเขียวๆอะไรเขียวๆเมื่อกี้
เลยใบแดกแล้วมึงอะฮะ
เฮ้ยอะไรใครเขียวๆอะ
อยากกินป่ะ
อะไรใครเขียวๆอะอุ้ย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 
ตายใช่ไหม
เนี่ยโอ้วิ่งเร็วแล้วรังแก เฮ้ยเฮ้ยอะไรเขียวๆอะอะไรเขียวๆอะ
เลยใบแดกแล้วมึงอะฮะ
<laughs> อะไรใครเขียวๆอะ เฮ้ย
พูดมากหัวร้อนแล้วนะ
เสียงอยู่ข้างหลัง มาดิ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 โธ่ อะไรเขียวเขียวเขียวอะ
หัวร้อนแล้วนะเว้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหัวร้อนแล้วนะ
อะไรใครเขียวเขียว ใครอะไรใครเขียวเขียว เขียวเขียวนี่ใคร
เหวอเหวอไอสัตว์เหวอแดกเลยไอสัตว์
อ้าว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  อะไรเขียวเขียวอะใครเขียวเขียวอะ
อะไร หัวร้อนแล้วนะเว้ยเดี๋ยวก่อน
<laughs> ใครเขียวใครเขียวเขียว ไหนใครเขียวเขียว
อืมกูไม่เล่น
ไหนใครเขียวเขียวอะ ฮะใครเขียวเขียว
โอ๊
<laughs>
ย โอ๊ย
อะไรใครเขียวเขียวอะอ๋อใครเขียวเขียวอะ อ๋อใครเขียวเขียวอะ ไหนดูดิ ขอดูซิอาการเป็นยังไงใครเขียวเขียวเนี่ย ฮะใครเขียวเขียวอาการเป็นไงโอ้ หัวแตก เฮ้ยอะไรเขียวเขียวมานี่มาดิ
ได้เหมือนกันใช่ไหม
เฮ้ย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 ไม่นั่งละ เวียนหัวเฮ้ยใครเขียวเขียว โอ้ เฮ้ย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  ไหนอะไรเขียวเขียวมาใหม่ดิ <laughs>
แม่งมีดกูกากมากเลยไอ้เหี้ย
ทำไมอุ้มเลิกเร็วจังอะ
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องรีบเพิ่มเพื่อนกัน อะไรเขียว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 ไปกันเลยนะครับเปิดเพื่อนละ ไปละโอเคครับชอบกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยไปละ เย่